กราบเรียน ท่านประธานรัฐสภาที่เคารพยิ่ง ผมนายพิศาล มาณวพัฒน์ สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับ ผมขออนุญาตอภิปรายสามประเด็น หนึ่ง การยึดโยงกับประชาชน ไม่ควรเป็นเรื่องที่สมาชิกสภาใดสภาหนึ่ง จะผูกขาดแต่เพียงผู้เดียว สอง ทำอย่างไรผู้เสนอการแก้ไข รัฐธรรมนูญที่ต้องการเสียงสนับสนุน จากสวอย่างน้อย แปดสิบสี่ เสียงในวาระแรก จะสามารถทำได้ดีกว่า ในครั้งนี้ และสาม ทำไมวันนี้ ผมจะออกเสียงสนับสนุนญัตติแก้ไข รัฐธรรมนูญ ทั้งสี่ฉบับ ท่านประธานครับ ผมอยู่ต่างประเทศเกือบครึ่งชีวิตราชการ ผมตระหนักดี ถึงความสง่างามของประเทศ เมื่อประเทศไทย มีประชาธิปไตยเต็มใบ เมื่อประมาณ สามสิบห้า ปีมาแล้ว มีประธานสภาผู้แทนราษฎรไทย เดินทางไปเยือนกรุงวอชิงตัน ท่านทูตไทยในขณะนั้น ท่านทูตอาสาสารสิน ได้นำท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรท่านนั้น เข้าเยี่ยมคารวะ นายจิมไรท์ ประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐ ผมอยู่ณที่นั้นด้วยคำถามแรก ที่ฝ่ายสหรัฐถาม ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรไทยคือ ท่านมาจากการเลือกตั้ง หรือแต่งตั้ง พอทราบว่ามาจากการเลือกตั้ง ฝ่ายสหรัฐ ยิ้ม การพูดคุยต่อจากนั้น เป็นไปด้วยความอบอุ่น มิตรภาพ ใกล้ชิด ท่านประธานสภาท่านนั้น ขณะนี้ก็ยังนั่งอยู่ที่บัลลังก์ ประธานรัฐสภา ยังคงเป็นตัวอย่าง ที่ดีเลิศของผู้แทนราษฎรทุกคน ที่ได้รับความเคารพ ประชาชนทั่วประเทศ มีความภาคภูมิใจ เป็นความจริงครับ ว่าการที่ไทยมีผู้แทนที่มาจากการเลือกตั้ง มีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง ประเทศจะสง่างาม ในเวทีโลก และในประเทศที่มีประชาธิปไตย เสมอทุกครั้ง แต่การยึดโยงกับประชาชน ไม่น่าจะเป็นสิ่งผูกขาด ที่ผู้แทนที่มาจากการเลือกตั้ง จะอ้างได้เท่านั้น ในชีวิตการทำงาน สามสิบหก ปีของผม และเพื่อนข้าราชการในกระทรวงการต่างประเทศ พวกเราไม่ได้ยึดโยง ผลประโยชน์ประชาชน เพียงแค่จังหวัดใดจังหวัดหนึ่ง หรือภาคใดภาคหนึ่งของประเทศไทย แต่เรายึดโยงผลประโยชน์ประชาชน ทั้งที่อยู่ในประเทศไทย และอยู่ในต่างประเทศทั่วโลก ผมมั่นใจว่าเพื่อนสว ในวุฒิสภา ต่างก็เคยผ่านภารกิจหน้าที่ ที่ใกล้ชิด ยึดโยงช่วยเหลือประชาชน มาแทบทุกคนไม่ว่าจะเป็นแพทย์ครู เกษตรกร ภาคประชาสังคม ทหาร ตำรวจ ท่านประธานครับ ผมเห็นว่าการยึดโยงกับประชาชน น่าจะดูที่การกระทำ มากกว่าวาทกรรม ตลอดสามปีเศษผมเห็นว่า เพื่อนสวจำนวนมาก ได้ทำหน้าที่ทำงานแบบทุ่มเท ยึดผลประโยชน์ประชาชนมาโดยตลอด ไปรับฟังปัญหาประชาชนทุกภาค ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดินทำกินแหล่งน้ำ ประชาชน ในพื้นที่นั้นๆเป็นประจักษ์พยานได้ กระทู้ถาม ฝ่ายบริหารทุกครั้ง เป็นสาระที่เป็นปากเสียงแทนประชาชน ที่ได้รับความเดือดร้อนทั้งสิ้น เรามีแม้กระทั่งคณะกรรมาธิการ ลดความเหลื่อมล้ำแก้ความยากจน เพื่อแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุ ผมอยู่กรรมาธิการการสาธารณสุข ท่านประธานกับกรรมาธิการ ทำหน้าที่เป็นปากเสียงประชาชน ในวิกฤตโควิด การหาการบริหารวัคซีน ลดภาระขั้นตอนประชาชนในการทำเอกสารวัคซีนพาสปอร์ต จนปัจจุบันได้เป็นระบบดิจิทัล ท่านประธานและสวในคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติอ้อยและน้ำตาล ที่ผมนั่งอยู่ล่าสุด ก็ยืนเคียงข้างผลประโยชน์ชาวไร่อ้อยอย่างชัดเจน สวทำหน้าที่กลั่นกรองกฎหมายให้มีความรอบคอบยิ่งขึ้น จากองค์ความรู้ประสบการณ์ ที่แต่ละคนมี ร่างกฎหมายหลายฉบับ ที่เป็นประโยชน์กับประชาชนผู้ด้อยโอกาส ที่ผ่านการพิจารณาของสภานี้ ก็ด้วยองค์ประกอบการออกเสียงของสว ที่เข้าร่วมประชุมเป็นจำนวนมากทุกครั้ง ผมจึงเห็นว่าการทำงานที่ให้เกียรติซึ่งกันและกัน เป็นสูตรสำเร็จที่จำเป็น ต่อการทำหน้าที่นิติบัญญัติ เพื่อผลประโยชน์ของประชาชน หลักการการให้เกียรติซึ่งกันและกันนี้ น่าจะเป็นแนวทางของการเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ ยิ่งมีข้อบังคับที่บอกว่าต้องมีเสียงสนับสนุนหนึ่งในสามของสว ยิ่งมีความจำเป็น ในการพิจารณาร่างญัตติปิดสวิตช์สว ในการร่วมเลือกนายกรัฐมนตรีที่ผ่านมา สวที่อภิปรายก่อนหน้าผมก็ได้บอกแล้วว่า เคยมียอดสวผู้สนับสนุนแล้ว ห้าสิบหก คน ท่านต้องการ แปดสิบสี่ คน ขาดอีกเพียง ยี่สิบแปด เสียง สมัยที่ผมยังรับราชการเป็นหัวหน้าคณะเจรจา ความตกลงหุ้นส่วนเศรษฐกิจไทยญี่ปุ่น ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ผมต้องการการสนับสนุนจากสนช ผมแบ่ง สมาชิกสนชเป็นสามกลุ่ม พร้อมหมายเลขโทรศัพท์ คือกลุ่มที่สนับสนุนแน่นอน กลุ่มที่คัดค้านแน่นอน และกลุ่มที่ยังไม่ตัดสินใจ เราขอเข้าพบ กลุ่มที่ยังไม่ตัดสินใจเป็นกลุ่มแรก และกลุ่มที่คัดค้านแน่นอน ผมขอเข้าพบแม้กระทั่ง คนที่มีอิทธิพลต่อความคิด ที่คุมเสียงสนชหลายๆคน ผมคิดว่าหลักการนี้ จะเป็นโอกาสที่ทำให้พวกเรา สามารถอธิบายข้อห่วงกังวล ให้กับสนชแต่ละท่าน ได้อย่างใกล้ชิด ท่านประธานครับ แม้จะมีเรื่องต่างความเห็นต่างในบางร่าง เป็นเรื่องปกติ แต่ผมจะสนับสนุนร่างทั้งสี่ ด้วยเหตุผลสี่ประการดังนี้ครับ หนึ่ง ผมต้องการให้เกียรติประชาชน ที่ผ่านผู้แทนของเขาในสภานี้ ผมต้องการให้เกียรติภาคประชาชน ที่ร่วมลงนามกันมา ในร่าง ที่ผมเห็นว่าเพิ่มความเป็นประชาธิปไตย เพิ่มสิทธิเสรีภาพให้กับประชาชน เหตุผลที่สอง ผมอยากเห็น ความขัดแย้ง ในบ้านเมือง ที่ลดลง ความขัดแย้งที่เคยขยายลงไปบนถนน เป็นการคืนความเชื่อมั่น ว่าระบบรัฐสภา ยังสามารถแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง ทางการเมืองในสังคมไทยได้ เหตุผลที่สาม เมื่อความขัดแย้งลดลง ประเทศชาติย่อมได้ประโยชน์ จะเพิ่มความเชื่อมั่น จากประชาคมระหว่างประเทศโดยตรง จะเพิ่มการลงทุน การติดต่อการค้า และทำให้การต่างประเทศของรัฐบาลไทยประเทศไทย มีพลัง เต็มศักยภาพที่มี ประการสุดท้าย จะทำให้นายกรัฐมนตรีท่านต่อไป มีความสง่างาม ในเวทีระหว่างประเทศยิ่งขึ้น ท่านประธานครับ ตั้งแต่ผมมาทำหน้าที่สว ผมไม่เคยได้รับ ใบสั่ง หรือคำสั่ง ให้โหวตในทิศทางใดๆทั้งสิ้น ผมโหวตต่างกับเพื่อนสวส่วนใหญ่ในอดีต ก็ไม่เคยมีเพื่อนสวแม้แต่ท่านเดียว แสดงความรังเกียจ มีแต่มิตรภาพ ความเคารพ ในการแสดงความคิดเห็นที่ต่างกัน มีแต่การให้เกียรติ ซึ่งแก่และกัน วันนี้ผมไม่มีความจำเป็นต้องอภิปราย เพื่อโน้มน้าวเพื่อนสวให้โหวตเหมือนผมครับ เพราะผมเคารพ ในวิจารณญาณของทุกท่าน เพียงแต่อยากจะฝากไว้ว่า ในครั้งต่อไปที่เพื่อนสส ต้องการเสียงสนับสนุนจากสวแปดสิบสี่เสียง ในวาระแรก ลองเปิดใจ พูดจาโน้มน้าวด้วยเหตุผล ด้วยความสุภาพ นิ่มนวลแต่หนักแน่น ด้วยการให้เกียรติ ว่าทำไมสว จึงควรสนับสนุน เพราะอย่างน้อย ทุกคน ต่างเป็นสมาชิกในรัฐสภา สัปปายะ แห่งนี้เหมือนกันทั้งสิ้น เป็นผู้แทนที่ยึดโยง กับประชาชนด้วยการกระทำ เหมือนกันทั้งสิ้น เป็นคนไทยเหมือนกัน และท้ายที่สุด เป็นเพื่อนร่วมทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งสิ้น กราบขอบพระคุณท่านประธานครับ